Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เฮ้ยพี่ไอ้ตัว
ไหน
ดูดูไปแล้วพี่เขาเดียว ไปแล้วเหยียบ
แล้วจะปกป้องพี่ไง
พี่ไอ้โป๊เปล่า
คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องยมทูตกับภูตสาว ซึ่งสถานที่ถ่ายทำในวันนี้นั้น จะบอกได้เลยว่า แสงสวยมาก แอะ และดูท่า ว่าจะร้อนมากด้วย
นี่คุณทำให้เขามองเห็นคุณเป็นเจ้าบ่าว เพื่อที่คุณจะได้หลอกเขาเหรอฮะ
คุณคะ
คุณคะตายแล้วค่ะ คุณตายแล้วค่ะฉันต้องไปบ้านแฟนพี่เดียแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าบ้านมันอยู่ไหนอ่ะ คุณช่วยฉันหน่อยนะเขากำลัง
คุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าแสงอาทิตย์จะร้อนแรงขนาดไหน แต่เจ๊ก็บอกได้เลยว่า ฉากต่อไปนี้ พระเอกนางเอกมีหนาวแน่แน่
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
หนาวมากค่ะ
นานไง หนาวไหมคะ คุณเนาะอ๋อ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 ง คุณผู้ชมคะหลังจากพระนางตกน้ำกันเรียบร้อยแล้ว เรื่องราวอันน่าตื่นเต้นก็ยังไม่จบเพราะมีแขกไม่ได้รับเชิญ มาวนเวียนอยู่ไม่ห่างพระนางของเรา ไม่ว่าจะเป็นปลาตุยที่ลอยตุปองตุปอง หรือ แอะ ตัวเงินตัวทองที่มาดำดำมองมอง ทำให้พระเอกและนางเอกต้องหนีตายกันอุตลุด
เฮ้ยพี่ไอ้ตัว
ไหน ไหน
ดูดูไปแล้วพี่เขาเดียว ไปแล้วเหยียบ
แล้วจะปกป้องพี่ไง
พี่ไอ้โป๊เปล่า
แอะแต่เห็นได้ชัดว่า พระเอก ดูตื่นกลัวมากกว่านางเอกนะคะคุณผู้ชม
กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ
คุณผู้ชมค่ะ เนื่องจากน้ำที่พระเอกนางเอกต้องตกลงไป ดูไม่ค่อยจะสะอาดซักเท่าไหร่ ทั้งคู่จึงต้องทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ
หนูห่มไว้ได้เลย
ยก เออ
มันจะสำลักมันจะสำลัก ทีนี้ปิดอีกข้างหนึ่งทำอีกข้างหนึ่ง
ทำเหมือนกัน
ทำอีกข้างหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันลงคอ
นี่ไงของเรายังเหลือเต็มเลย
แอะ ล้างหน้าล้างตัวยังไม่เท่าไหร่ แต่นี่ถึงขนาดล้วงลึกเข้าไปในรูจมูก มันก็ต้องมีสำลักกันมั่งอะค่ะคุณผู้ชม
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันหมดกัดนิด